อย่างไรเสีย เราก็กลายเป็นธุลี ไปสู่ภพภูมิที่ดีเถิด เม ธิยา
แสดงว่ามันเกิดการผิดคิวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ความจริงแล้วคุณดาวต้องเริ่มต้นฉากนี้จากด้านล่าง
แล้วคุณขวัญฤทัยเธอไม่ได้ไปเตรียมตัวบนนั้นเหรอครับ
เอ่อ <coughs> มันอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้มั้งครับ
ผมว่าบางทีคุณดาวเขาอาจจะ
ตะเอ เห็นดาวไหม